อยู่ตรงไหนคะ อ๋อคนเดียวกันเลยเหรอโอเคงั้นให้หนึ่งตัวไปแบ่งกันเล่นนะ <laughs> เอาค่ะงั้นวันนี้น้องชื่ออะไร
น้องกรุงศรี
น้อง กงเสงอ่ะคนต่อไป
น้องไหม
น้องนามินี่เสียงดังที่สุดเดี๋ยวให้ตุ๊กตาเลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวให้ทั้งสามคนช่วยกันบอกรักป๊าป๊านะคะ หนูรักป๊าป๊าบอกอย่างนี้นะหรือบอกยังไงก็ได้อยากจะบอกยังไงก็ได้อ่ะเริ่มจากคนแรกค่ะ
หนูรักป๊าป๊าค่ะ
เสียงดังกว่านี้หน่อย
หนูรักป๊าป๊าค่ะ
โอ้ยอ่ะคนต่อไป
ผมรักป๊าป๊าครับ
มองไปที่ป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าอยู่ไหน รักป๊าป๊าเท่าไหน
คนนั้น
คนนู้นเหรออ่ะคนต่อไป
รักป๊าป๊า
โอ้โห ชื่นใจจริงๆเลย งั้นถ้าจะให้ตุ๊กตาสามตัวเนี่ยป๊าป๊ามารับหน่อยแล้วกันค่ะ <laughs> ป๊าป๊าเชิญเลยค่ะรับน้องๆหน่อยขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะ อ๋อแป๊บนึงนะลูกใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกับป๊าป๊าหน่อยอ่ะ เชิญเลยค่ะอย่ากระโดดค่ะเดี๋ยวเวทีพัง ค่ะได้ค่ะถือคนละตัวนะแล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปนะคะขอบคุณนะคะและยัง
ขอบคุณครับด้วยลูก
อ้าวค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ